สวัสดีครับนักเรียนครูชัยวัฒน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของการแตกตัวของกรดอ่อนและเบสอ่อนอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับร้อยละการแตกตัวและค่าที่ สมดุลของการแตกตัวนะครับ ทีนี้สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับเราก็ได้มีการทำในห้องเรียนเราได้มีการศึกษาในห้องเรียนแล้วนะครับแต่เราก็มาทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ จากโจทย์นะครับจากโจทย์ เวลานักเรียนอ่านโจทย์เนี่ยนะครับครูอยากจะแนะนำว่านะครับ ให้เรียนอ่านโจทย์ สักรอบ2รอบแล้วก็มาดูว่าโจทย์ถามหาอะไรเป็นอันดับแรกนะครับแล้วค่อยมาดูข้อมูลว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะครับเทคนิคก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้ นะครับถ้าเราอ่านโจทย์เราก็จะได้เป็น เมื่อนำนะครับกรดอ่อน HCN เนี่ยนะครับ ซึ่งมีค่าที่สมดุลเท่ากับ 4.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 มา 5.4 กรัม เติมน้ำกลั่นจนได้สารละลายปริมาตร 2 ลิตรนะครับอยากทราบว่ากรดนี้แตกตัว นะครับร้อยละเท่าใด สิ่งที่ ครูอยากจะแนะนำก็คือตรงนี้ นะครับอยากทราบว่ากรดนี้แตกตัวร้อยละเท่าใดนะครับเพื่อที่เราจะเอามานะครับกำหนด นะครับ เพื่อที่เราจะเอามากำหนดนะครับการวิเคราะห์โจทย์นะครับเป็น ข้อแรกนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละการแตกตัว เปอร์เซ็นต์ การ แตกตัวนะครับของ HCN ใช่ไหมฮะ ซึ่งร้อยละการแตกตัวเนี่ยนะครับเราหาได้จากอะไร ก่อนอื่นเลยว่าเราจะใช้สูตรอะไรที่เกี่ยวข้องกับร้อยละการแตกตัวเราก็มาดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างเนี่ยนะครับ Ka กรัมลิตร แต่สูตรของร้อยละการแตกตัวเบื้องต้นนะครับที่นักเรียนจำก็คือ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหารด้วย Ca คูณด้วย100โอเคไหมครับ ทีนี้พอเราได้สูตรแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาไล่เช็คว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างซึ่งแน่นอนโจทย์ไม่ได้กำหนดความข้นของไฮโดรเนียมไอออนมาให้ใช่ไหมครับโจทย์ไม่ได้กำหนดความข้นของ Ca มาให้แต่เราสามารถที่จะหาได้นะครับว่า เราจะหาเนี่ยนะครับหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนได้อย่างไรนะครับซึ่งความข้นของไฮโดรเนียมไอออนเราก็หาได้จากนะฮะเมื่อโจทย์กำหนดค่า Ka มาให้ใช่ไหมครับ เราก็หาได้จาก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยนะครับเท่ากับรากที่2ของค่า Ka คูณ Ca นะฮะ แน่นอนโจทย์ไม่ได้กำหนดค่า Ca มาให้แต่เราจะหาค่า Ca ต่อไป หาค่า Ca นะครับก็คือความเข้มข้นของ กรดอ่อนนั่นเองนะครับเราก็หาได้จากไหนละความข้นของกรดอ่อน ซึ่งเขาบอกว่ากรดอ่อนชนิดนี้เนี่ยนะครับเขานำมา 5.4 กรัม ซึ่งความเข้มข้นกับน้ำหนักของสารเราก็อาจจะใช้ความสัมพันธ์นี้นะครับก็คือ G ส่วน M เท่ากับ CV ส่วน 1,000 ใช่ไหมครับ กูถึงบอกว่านะครับ โจทย์บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะกำหนดความข้นของกรดอ่อนมาให้เลยนะครับในรูปในหน่วยเป็นโมลต่อลิตรนะครับแต่บางครั้งเขาไม่ได้กำหนดความข้นของกรดอ่อนหรือว่าเบสอ่อนในหน่วยโมลต่อลิตรมาให้เขาอาจจะกำหนดมาในรูปของ กรัมก็คือตัวนี้แหละนะครับกำหนดมาในรูปของ โมล นะครับหรือกำหนดมาในรูปของ อะไรครับ dm กำลัง3ที่ STP นะครับ ไม่ว่าจะเขาจะกำหนดหน่วยไหนมาให้เราก็ตามนะครับแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นความข้นนะครับที่มีหน่วยเป็นโมลต่อลิตรได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มเข้ามานั้นข้อนี้ เราก็จะมีการแสดงวิธีทำ3ขั้นตอนก็คือ1 2 และ 3 เราก็ได้คำตอบที่โจทย์ถามหาแล้วนะครับง่ายไหมครับ จริงแล้ววิชาคำนวณเคมีเนี่ยนะครับไม่ใช่วิชาคำนวณเคมีสิ ก็คือ เคมีคำนวณเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ยากนะครับเพียงแต่นักเรียนจำความสัมพันธ์นะครับของแต่ละความสัมพันธ์ให้ได้เท่านั้นเองนะครับจากนั้นเราก็ค่อยมาไล่เช็คโจทย์ทีละขั้นตอนเราก็จะได้ขั้นตอน นะครับต่างๆที่จะนำมาซึ่งคำตอบได้อย่างถูกต้องทีนี้เราลองมาแสดงวิธีทำถูกนะครับ วิธีทำโอเคนะครับหา อะไรก่อนดีนะครับ เอามาเขียนตรงนี้ปกติครูจะเขียนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะประหยัดเนื้อที่หน่อย อันดับแรกเราก็มาหาอะไรครับหาค่า CA ใช่ไหมฮะ หาความเข้มข้นของ SCN ก็คือ CA นั่นเองนะครับเพื่อที่จะทำให้ดูแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเขียนให้ดูแล้วสวยงามแล้วก็หาความเข้มข้นของ SCN จาก โดยแล้วกันนะครับโดย G ส่วน M เท่ากับ CV ส่วน 1,000 เขียนต่อไปด้วยนะครับเมื่อ G นะครับเท่ากับ 5.4 นะฮะ M คือมวลโมเลกุลของ SCN ซึ่งมวลโมเลกุลของ SCN เราหาได้จากนำมวลอะตอมของนะครับธาตุต่างๆมารวมกันในโมเลกุลนั้นๆนะครับอย่างเช่น S เนี่ยนะครับ ซึ่ง SCN ปกติแล้วเขาจะกำหนดมาให้ตรงนี้นะครับ S เท่ากับ 1 C เท่ากับ 12 N เท่ากับ 14 แต่ธาตุนี้ไม่ใช่แต่สารประกอบนี้นะครับ มันมีอะตอมของธาตุที่นักเรียนควรจะจำได้นะครับนั้นเขาจึงไม่กำหนดมาให้นั้นเราจึงได้เป็น1บวก12บวก14ก็เท่ากับ27ใช่ไหมครับมวลโมเลกุลของ SCN ต่อไป V V นะครับก็คือปริมาตรของสารก็คือเขากำหนดมาให้แล้ว2ลิตรใช่ไหมครับแต่หน่วยที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ นักเรียนจะต้องหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับนั้น2ลิตรเราก็จะเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเราก็จะได้เป็น 2,000 นะครับทีนี้นักเรียนก็แทนค่าเข้าไป แทนค่าเราก็จะได้เป็น 5.4 หาร 27 เท่ากับ C คูณ 2,000 หาร 1,000 นั้น C ของเราก็ ควรจะเท่ากับ 0.1 พอดีเลยนะครับ 0.1 พอดี เพราะว่า 5.4 หาร 27 ได้ 0.2 0.2 0.2 หาร 2 ก็เท่ากับ 0.1 พอดีนะครับ นั้น ความเข้มข้นของไฮอะไรเนี่ย ความข้นของ HCN นะครับจึงเท่ากับ 0.1 โมลต่อลิตรนะครับ ต่อไปเราก็มาหาอันที่ 2 ก็คือหาความข้นของไฮโดรเนียมไอออน หาความเข้มข้นของไฮโดรเนียม ไอออนใช่ไหมครับ ซึ่งความข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยเราหาได้จากความเข้มข้นของไฮโดรเนียม ไอออนเนี่ยเราหาได้จากรากที่ 2 ของค่า Ka คูณ Ca นะครับเมื่อ Ka ของเรานี่ครับโจทย์กำหนดมาให้ก็คือ 4.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 Ca เราเพิ่งคำนวณได้หยกๆก็คือ 0.1 นะครับนักเรียนก็แทนค่าเข้าไปโอ้ ต้องมาแทนค่าตรงนี้นะครับ แทนค่านะครับแทนค่าเราก็จะได้เป็น ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะครับมีค่าเท่ากับ รากที่ 2 ของ 4.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 คูณ 0.1 นักเรียนก็ใส่รากที่ 2 เข้าไป ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เวลานักเรียนถอดรากที่2เนี่ยนะครับนักเรียนควรจะทำแบบนี้ครับนักเรียนเวลานักเรียนถอดรากที่2นะครับหลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่มีทักษะหรือมีทักษะน้อยในการถอดรากที่2นะครับอย่างรากที่2ของ 4.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 คูณ 0.1 เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ประมาณอะไรครับ 4.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 นะครับเรียนทำอย่างนี้ครับ ให้เราพยายามที่จะทำตัวนี้เนี่ยให้เป็น นะครับ เลขคู่นะครับเพื่อที่จะหาร 2 ได้ลงตัวนะครับ ซึ่งกรณีนี้เราอาจจะทำให้เป็น 10 หรือทำเป็น 12 นะครับถ้าเราทำให้เป็น 10 นะครับ ตัวนี้ของเราก็จะได้เป็นอะไรครับ 0.49 ใช่ไหมครับซึ่งเราจะมาถอดราก 12 0.49 เนี่ยก็คงยากเราก็ควรที่จะทำตรงนี้ให้เป็น 10 ยกกำลังลบ 12 นะครับ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะได้เป็น 49 ราก2ของ 49 ก็คือ 77 49 คูณ ตัวนี้เราก็เอามาหาร 2 ซะ เราก็จะได้เป็น 10 ยกกำลังลบ 6 นั้นรากที่ 2 ของ 4.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 คูณ 0.1 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 7.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 โอเคไหมครับ นั้น นะครับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยนะครับ จึงมีค่าเท่ากับ 7.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นะครับโมลต่อลิตร พอเราได้ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนเสร็จเราก็สามารถที่จะหาร้อยละการแตกตัวนะครับของกรดอ่อนนี้ได้ ต่อไปเราก็มาหาเปอร์เซ็นต์ การ แตกตัวนะครับ โดยเปอร์เซ็นต์การแตกตัวเท่ากับความข้นของไฮโดรเนียมไอออนใช่ไหมครับ หารด้วย Ca คูณด้วย 100 เมื่อ ทีนี้เมื่อความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเราเพิ่งคำนวณได้ก็คือ 7.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 และ Ca เท่ากับ 0.1 ใช่ไหมครับเนี่ย Ca แทนค่าเข้าไป เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์การแตกตัวเท่ากับ 7.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 หาร 0.1 คูณ 100 นะครับ ก็จะประมาณเท่าไหร่เนี่ย 7.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 คูณ 100 ก็จะเหลือ 10 ยกกำลังลบ 4 10 ยกกำลังลบ 4 หาร 10 ยกกำลังลบ 1 ก็จะเหลือ 10 ยกกำลังลบ 3 เราก็จะได้เป็น 7.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ดังนั้นเราก็ตอบเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ กฎนี้ กฎ HCN เนี่ยนะครับ แตก ตัวได้ ร้อยละเท่าไหร่ครับ 7.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ หรือ แตกตัวได้ 0.007 นะครับ โอเคไหมครับ สำหรับ เคมีคำนวณนะครับ สิ่งสำคัญก็อยู่ตรงนี้ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้านักเรียนเนี่ยนะครับ สามารถวิเคราะห์โจทย์ได้ว่าโจทย์ถามหาอะไร เราใช้สูตรอะไรในการหา แล้วก็ไล่เช็คตัวแปรนะครับ ว่าโจทย์กำหนดมาให้ไหม ถ้าไม่ได้กำหนดมาให้ก็ นะครับ เราใช้สูตรอะไรหาตัวแปรนั้น แล้วเราใช้สูตรอะไรหาตัวแปร จนสุดท้ายเราก็จะได้ขั้นตอนนะครับ ที่โจทย์มีการกำหนดตัวแปรให้ครบแล้วนะครับ เขาจะทำมาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เรียนวิเคราะห์ เทคนิคมีง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะให้เรียนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำโจทย์นะครับ โจทย์การคำนวณวิชาเคมีจากยากให้เป็นง่ายนิดเดียวนะครับ โดยครูชวัฒน์นั่นเองนะขอบคุณครับ